คุ้มไหม กับการทำนาช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมา และ ปุ๋ยแพง มาดูต้นทุนและรายได้กันค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านนาstory ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ถึงวันกำหนดเกี่ยวแล้วค่ะกข41 วันนี้เราจะมาแจกแจงรายละเอียดในการทำนาครั้งนี้ซึ่งเป็นหน้าแล้ง เราจะต้องใช้ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ขายแล้วหักต้นทุนแล้วพอที่จะคุ้มกับการลงทุนในครั้งนี้หรือไม่ค่ะ การทำนาครั้งนี้ ไม่ต้องเสียค่าเช่านะคะ เป็นนาของคุณพ่อให้ทำไม่ต้องจ่ายค่าเช่าค่ะ ค่าข้าวปลูกข้าวพันธุ์นะคะ ครั้งนี้เราซื้อค่ะ ใช้เงินประมาณ 5,200 บาทค่ะ และค่าดึงน้ำที่เป็นไฟฟ้า 9,100 บาท แล้วก็เป็นน้ำมันซึ่งเป็นใช้เครื่องเบนซินดึงน้ำออกกรณีที่มี เดือนหนึ่งฝนตก มากก็น้ำอาจจะท่วมก็เลยต้องดึงน้ำออกใช้น้ำมันอยู่ในช่วง 850 บาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการไถ เราไถ 2 ครั้งนะคะ แต่ครั้งแรกเราเสียเงินหรือเรียกว่าย่ำหรือปั่น 2,600 บาท ส่วนเราไถเองนี่จะใช้น้ำมันอยู่ในช่วง 800 บาทค่ะ รวมก็ 3,400 บาทค่ะ มาดูค่ายาและค่าปุ๋ยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงแรกในช่วง 20 วันแรกข้าวจะมีเพี้ยหรือว่ามีหนอนลง ก็จะใช้ยาอยู่ในช่วง 1,000 บาทค่ะ ส่วนเรื่องใส่ปุ๋ยตลอดอายุของข้าวเราใส่ 1 ครั้งค่ะ รวมทั้งคนหว่านปุ๋ยก็ 7,200 บาทค่ะ รวมเป็นเงิน 8,200 บาทค่ะ 5 เรื่องการตัดหญ้า ตามหัวคะนาแล้วก็ตัดใบข้าวช่วงที่หนอนกินนะคะ แล้วก็มีการฉีดฮอร์โมน ฉีดพ่นทางใบ รวมแล้วเนี่ยใช้เงินประมาณ 2,000 บาทค่ะ คือตัดใบข้าวเราก็จะทำเองนะคะ ฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนเราก็จะหมักเอง แต่ฉีดพ่นทางใบนี่ก็จะเป็นปุ๋ยเราซื้อมาค่ะ ต่อไปก็พูดเรื่องค่าเกี่ยวข้าวค่ะ ไร่ละ 450 ค่ะ ก็จะจ่าย 5,850 แต่เขาลดให้เหลือ 5,800 ค่ะ มีค่าอื่นๆ คำว่าอื่นๆในที่นี้ก็คือค่าอาหารเลี้ยงข้าว ในกรณีหว่านปุ๋ย แล้วก็การเกี่ยวข้าว แล้วก็ไถนารอบแรกก็อยู่ในช่วง 500 บาทค่ะ รวมต้นทุนในการทำนา 13 ไร่ครั้งนี้ประมาณ 35,000 บาทค่ะ เราขายข้าวได้ 7.64 ตันค่ะ ราคาขาย 7,700 ต่อตันนะคะ หักค่าช่าง 153 บาทค่ะ จะเหลือเงิน 23,625 บาท เฉลี่ยจาก 4 เดือนนะคะ เราจะมีรายได้ก็อยู่ในช่วง 5,900 บาทค่ะ ถามว่าคุ้มไหม ไม่กล้าพูดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่าเช่า ยังพอได้ที่เรียกว่าทำหลายที่ก็อาจจะพอกัน แต่ถ้าทำนาเดียวหรือว่าทำแค่นี้ ดิฉันคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มค่ะ เพราะค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารการกินก็จะแพงขึ้นค่ะ สาเหตุที่เราได้ผลผลิตข้าวไม่ได้ตามจำนวนที่เราควรจะได้คือ 90 ถึง 1 เกวียนนะคะ เพราะว่า 1 เราใส่ปุ๋ยแค่ 1 ครั้ง 2 เป็นหน้าแล้งมากมีอยู่ช่วงหนึ่งร้อนมากๆ ทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโตเต็มที่ และ 3 มีเพลี้ยและตามด้วยหนอนทำให้ผลผลิตลดลงค่ะ ส่วนตัวสรุปได้ว่าถ้าทำนาตัวเองและทำหลายๆนา หรือว่าทำมากจำนวนไร่ก็จะพออยู่ได้ค่ะ แต่ถ้าทำจำนวนน้อยในช่วง 10 ไร่ 15 ไร่แต่ละคราวเนี่ยไม่พอแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดที่จะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นอาชีพชาวนาก็ขอให้พิจารณานิดนึงนะคะว่าการทำนาปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้เลยอันดับแรกก็คือเรื่องสภาวะแวดล้อมคือมีเพลี้ยมีหนอน ตรงนี้ไม่สามารถควบคุมได้ถ้าเผลอไม่กี่วันเราก็พลาดได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราคาข้าวและก็ราคาปุ๋ยค่ะ แต่ที่ควบคุมได้ก็คือเรื่องการสูบน้ำ ถ้าเกิดคุณมีบ่อน้ำแล้วใช้โซลาร์เซลล์ก็จะประหยัดไปเป็นหลักหมื่นทีเดียวค่ะ ส่วนตัวมาทำนาหรือเป็นอาชีพชาวนาได้ 5 ปีแล้วค่ะ เพราะว่ามีเหตุในเรื่องที่จะต้องกลับบ้านก็ทำนายังไม่ประสบความสำเร็จค่ะ จะต้องเรียนรู้อีกต่อๆไปค่ะ ก็จะหาวิธีช่วยค่าใช้จ่ายอย่างเช่นเผาถ่านในกรณีที่มีกิ่งไม้แล้วก็เพาะต้นไม้ทำสวนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ